ยกรถสูง
เอาบัดนี้
ยกสูงยกสูงรีบไปเลยนี่โอ้รีบเลย เออมาซื้อแท้นี่นำเฮาแล้วอยู่ทำนี้ใช่ไหม
มันเวลาเฮาไปจีแล้ว
โอ้รีบไป
มีเมนในกบ
โอ้ยรีบไปเร็วเร็วเร็วเฮ็ดตีนะกรีนี่โอ้ยเร็ว เฮ็ดตีนะกรีเอาแข่งจังไหมเฮ็ดนี่มาเชิงนั้นเอา
ทำมันก่อน
เอา
ยันจะเฮา
อ๋อทุกคนมาหลังนี่ โอ้ เบิ่งทุกคน นี่ถือปลาดุกเลย เอ็ดเอ็ดเอ็ดอยู่ได้ทุกคน เอ็ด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  ห้องไม้เลย โอ้ทุกคนนี่ อืมหมานปลาดุกเลยทุกคน อย่างน้อย
กราบทักทายสวัสดีและก็สวัสดีพ่อแม่น้องหมดทุกคน มื้อนี้ทีมงานเราเดินทางขึ้นป่าทุกคน สามคนเลย
แน่เอาเลย
เบากัน
เพราะว่ามีมุงนึงมอจะไป
ทุกคน ไปขึ้นป่าได้มั้ย สามคน ไปที่ตามทำการทุกคนมันสิมาหรือบ่
ทางเราขึ้นมื้อนี้นี่ ขี่รถไถขึ้นได้เราไปตียางได้ทุกคนเนื่องจากทางมันแห้งเลย เราก็เลยขี่รถไถขึ้น ขึ้นทางจอมหาดทุกคนเลย ตอนนี้เรามาฮอดจอมหาดแล้วเดี๋ยว จักหน่อยจะเดินทางออกทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวทุกคนว่าทางมันระยะสำเร็จได้ขึ้นรถขึ้นป่าขี่รถขึ้นนี่ ไม่เคยขี่ขึ้นรถขึ้นจักเด้อทุกคนเลย ไปเบิ่งทางมันละโหดสำเร็จทุกคนเลย น่าจะมียะปะเลยเพราะว่ามันแดดทุกคนแดดถึกเลย เอาติดตามมาส้มไปน้ำเดียวเด้อว่าเฮาสิ ได้พี่เด้อแน่ทุกคนขึ้นป่าครั้งนี้
อ๋อชาวบ้านเป็น งัวควายน่าจะเอาลงหน้าทุกคนเลย ก็จะดูเกี่ยวข้าวนะ เอาลุยบัดนี้ แจมแจมเลยแจมอยู่บ่
ระวังน้อยลูกพี่
แจมอยู่บ่จะเฟอร์นะ จะเฟอร์ร้อยอยู่บ่ เอาเฮ็ดเอา เร่งไปเร่ง เร่ง
หลายทุกคนเลยน่าจะได้หามรถเด้ หามรถ
ไปพร้อมขึ้นแม่รถ
ลงเพชร
นี่คืออุปสรรคของเราทุกคนในการขึ้นป่าเด้
ลงเพชร
เจอน้ำหลายทุกคน ได้หามรถไถปันหามรถไถหามโหยเด้
พอจันก็มาวันนี้ นี่แหละนะ ไปวน
ทางก็โหดเติบทุกคนเอ้ย
แม่น
เริ่มขับรถลงทุนสู่
ไปเนื้อหัวตะลงหัวเขาว่าเขาชวนมาไปหัวตะลง
มาว่ากบเพชร
กูไปใช่ไหมไปวนบ่
กบเพชรกบเพชร
ไปวน โคตรเลยน้ำงามไปเลย
เอ๊ะหรือส่งเลิกจะได้นำมีไปเลยอยู่หัน เออ
เออ
เออ เมื่อลงได้แล้วเออคือโทรศัพท์มันมักจะได้กับนำมัน
ว่า มันโค้งไปวงนะแค่มันโค้งปุ๊บเดี๋ยว
โอ้โหไปดับโมงแล้วจะก่อนพอแห้งแล้ว
อืม โอ้รีบรถรถอีกมันนี่
เอา
ยกรถสุด
เอาบัดนี้
ๆยกสุดๆยกสุดรีบไปเลยนี่โคตรรีบเลย เออมันตื้อแท้นี่นำเฮาแล้วอยู่ยำนี้ใช่ไหม
มันเวลาเฮาไปใช่แล้ว
โอ้ รีบไป
มีเมนในกบ
โอ้ยรีบไปเร็วเร็วเร็วเฮ็ดตีนะกรีนี่โอ้ยเร็ว เฮ็ดตีนะกรีเอา
แห้งเจ้าไหม
เฮ็ดนี่มาเชิงอันนั้นเอา
เบิ่งสิเบิ่ม ทำมันก่อน
เอา เอา
ยันจะเฮาอันนั้นดำ
เดี๋ยว เออเอาอีกแล้วโผล่ไปมั้ง โผล่เฮาดำมาเชียวใครเอาไหมใครกระเจวได้นะจัง
ไปลืมอาร์ตเนาะ
ไปเลยก็ได้จำนี้น้ำตื้น
โต๊ะอากาศ
ไปฮิตเด้
เฮ้ยไปไปทางเตอร์อยู่ตื้นอยู่
เขาส่งตัวคอยเตอร์
เจอโต้งมันชั้นเจอโต้งมันยาวพุ่น
ใครกระเจใครเนาะคนเฮาพี่
หามรถมา
เยอะ
ได้ ยังหมอกมันนี่ทุกคน
เอาน้ำช้อนห่อหัน ช้อนคันชน
โอ้ นี่สิหนเคิงไปวันนี้ทุกคน หนเคิงไปก่อนจึงหามไปได้ยันเคิงเปะเด้ข้าวสุกข้าวสารเคิงหนุงเด้ ดีแต่มีชาวบ้านเพิ่นซอยทุกคนไอ้กินนี้นะ
ไปเข้าไปที่
ชาวบ้านเพิ่นกำลังหามไปเอามาท่านเลย
ยิงนกเขาก็
มันหลายคน เดี๋ยวสิหามมอกมันมาก่อนวันนี้ทุกคน ไป
ต้นผมว่าตอนหน้า
โอ้ยพุทธมาหนึ่ง
ก็มันก็มันน้ำมันก็มันก็น้ำมันก็ก็ ตอนนี้มันก็โอ้โหเดี๋ยวลูกก็เจ็บเลย เลิก เลิกมึงนี่พ่อจะโทษลงไป โอ้ยโอ้ยมันโอ้ยเอาเราแก้มาใช่ไหมต้องละ
คือก็
ที่ไปสปาก็
ถอยหลังลงมาเอาเลยสิ
คนยกยกม็อก
นี่ได้บ่ดีคือเฮ็ดกะ
ขึ้นที่นี่ก็จะเครื่องขึ้น
ตอนนี้เอารถขึ้นกาวิทแล้วทุกคนไปต่อบัดนี้ลุยต่ออีกได้อทีมงานเรา ตะเวนเทงนะทุกคนเลย
ตอนนี้เรามาฮอดที่พักแล้วทุกคน ทางก็ถือว่าโหดเติบ แต่ว่าพอมาได้ทุกคนเอ้ย
มีโหดเด้อแต่ห้ามรถ
รถ รถรถเป้านะ มาได้อยู่ทุกคนเอ้ยยามนี้นะ กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเดี๋ยวเราสิออกไปหาเสื้อกราฟทุกคนบัดนี้ มาหาอยู่หากินทุกคนเอ้ยเสื้อกราฟหายิงเนี่ยได้ ทุกคน ลงมาตักน้ำนี่เด้อ ปอหมูดุดนะทุกคน โอ้ตัวน่ะหมูป่าดุดนะ เบิ่งห้อยมันทุกคน ห้อยมันนะ ซ้ำห้อยโง่ทุกคนเอ้ย ปอตกมันดุดมุนมีไว้แถวนี้ทุกคน ปอตก หาลงมาตักน้ำทุกคนเลยนี่มันดุดมุนมีมาแถวนี้โอ้ โอ้ทุกคนเลย นี่เบิ่งห้อยมัน ปอตก ห้อยใหญ่ขนาดทุกคนเลย